ขยายวงกว้างออกไป ก็เพิ่มการบริการให้อีก 5 เส้นทางเราลองมาดูภาพรวมกันนะครับ เริ่มจากกรุงเทพฝั่งตะวันตกกันก่อนนะครับ ฝั่งตะวันตกก่อนหน้านี้มีให้บริการใน 2 เส้นทางก็คือพุทธมณฑลนครปฐมนะครับและก็ธัญบุรีปทุมธานี ล่าสุดก็เพิ่มการบริการไปอีก 2 เส้นทางนะครับก็คือเส้นกาญจนาภิเษกครับตั้งแต่แยกสุพรรณบุรีไปจนถึงโรงพยาบาลบางใหญ่ และก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเพชรเกษมตรงนี้ให้บริการตลอดสายเลยนะครับนี่คือฝั่งตะวันตก มาดูทางฝั่งตะวันออกครับคุณผู้ชม ฝั่งตะวันออกนั้นแต่เดิมก็มีการให้บริการอยู่ใน 2 เส้นทางนะครับนั่นก็คือดอนเมืองหลักสี่บางเขน อันนี้ให้บริการตั้งแต่7โมงเช้าถึง4ทุ่มเลย แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งก็คือลาดกระบังหนองจอกมีนบุรี ตรงนี้จะแบ่งบริการออกเป็น 2 ช่วง6โมงเช้าจนถึง 10โมงเช้าแล้วก็บ่าย3ครึ่งจนถึง1ทุ่มนะครับ และล่าสุดก็มีการจัดบริการเพิ่มอีก 3 เส้นทางด้วยกันนะครับ หลักๆก็คือวิภาวดีรังสิตตั้งแต่อนุสรณ์สถานจนถึงแยกรัชโยธินนะครับพหลโยธินตั้งแต่ทูปเตมีนะครับจนถึงแยกรัชโยธิน ตรงนี้ให้บริการทั้งรถขนาดใหญ่10 คัน ขออภัยรถขนาดใหญ่เนี่ยมี 20 คัน แล้วก็มีเรืออีก 10 ลำ แล้วก็เส้นทางสุดท้ายก็คือแจ้งวัฒนะนะครับตั้งแต่ใต้ทางด่วนมาจนถึงเข้าถนนรามอินทราแยกวัชรพล ทั้งหมดเนี่ยให้บริการ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้บริการเป็นเรือหางยาวขนาดใหญ่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย15 ลำในพื้นที่คลองทวีวัฒนา